จึงนึกแม่น
ครับ สวัสดีครับผม มื้อนี้เขยราษีกาพามาเบิ้งครับการเฮ็ดเรียบร้อยแล้วครับผมนี่นะครับ เบิ้งใกล้ๆครับผม นี่ครับ ตัวนี้หาหัวมาใส่ครับผม กะ เพื่อความสวยงามครับ นี่ครับเบิ้งใกล้ๆครับนี่ครับ หาหัวมาใส่นะครับผม กะได้เฮ็ดเสร็จสิ้นลงไปครับผม พร้อมที่เสียวนกตัวงามเข้ามาได้ครับผมนี่นะครับ เป็น ตุ้มขนาดกลางนะครับผม ใส่หัว พัดลมครับเป็นตัวเดินครับผม กะเฮ็ดได้นะครับ กะบวกค่า เข้าไปนะครับ ค่าหัวกงค่า อันนี้เบ็ดเสร็จแล้วก็อยู่ที่ประมาณ ตัวนี้หัวกงตัวนี้เอามาจาก กรงนกหัวจุกครับผมที่เขา เซาใส่ครับผม ก็ได้ไปเอามาใส่ครับผมเพื่อให้มันเป็นสวยขึ้นนะครับ อันอันนี้คือประตูของมันครับผม นี่นะครับ เป็นประตูของมันนั่นก็คือเสียงเจ้าเพชรหัวหมากครับผมได้เฮียกอยู่แล้วครับ <laughs> เอาของใส่เรียบร้อยแล้วครับพร้อมที่ สิหานกงามๆมาใส่ได้แล้วครับผม อ่าเบื้องลักษณะครับ เขยราษีกับพาเห็ดนะครับเฮาเห็ดกะ แบบวัสดุที่เหลือใส่แน่ซื้อเสริมแน่ครับผมเอามาใส่ ถ้าเขาซื้อเขาก็อยู่ที่ประมาณสามร้อยห้าสิบนะครับอย่างต่ำครับผม ฝีมือกับบ่ทันถึงบันไดครับสามร้อยห้าสิบ ถ้าเป็นเจ็ดร้อยแปดร้อยโอเคครับฝีมือถึงอีหลีครับผมเขาก็ต้องเบิ่งด้วย สายตาครับถึงที่เขาสิบ่เป็นสร้างง่ายบันไดเขาก็สามารถรู้ว่า สิ่งใดที่ปานีตสิ่งใดที่บ่ปานีตนะครับที่เขาเฮ็ดมาขายครับผม แล้วแต่เพื่อนๆครับก็ เขยราษีก็เอามาแนะนำนะครับพร้อมใส่นกนะครับผมนี่นะครับ ก็แวะมาเบิ่งมาชมได้นะครับเป็นนี่ครับด้านประตูของมันนะครับนี่ประตูครับผม เปิดได้ครับเปิดให้เบิ่งแหละเปิดพร้อมที่เสียวนกเขานะครับผม ได้เฮ็ดไปเรียบร้อยครับ เขยราษีก็พามาแนะนำมาให้เบิ่งกับมาแนะนำให้ สุคนได้เฮ็ดนะครับเฮ็ดใส่เฮ็ดซอยเองนะครับผม เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างก็เฮาก็ต้องห้างเทียก็ต้องเฮ็ดเองนํครับผมเพื่อประหยัดค่าใช้จ่ายนะครับ การที่สิเล่นนกก็ เราต้องรู้ว่า มีค่าใช้จ่ายอย่างเนี้ยครับแต่ค่า เป็นค่าอาหารนกก็ก็พอได้อยู่ครับก็ เดือนหนึ่งก็ตกเข้าไปก็ ถ้าแล้วแต่ผู้เลี้ยงนะครับผู้เลี้ยงหลายก็ตกหลายครับผู้เลี้ยงน้อยก็ตกน้อยครับผม
มาต้องเกิดไม่ได้ก็มา
แล้วก็ถ้ามีสินค้าขายเสริมมันก็โอเคอยู่ครับแต่แต่ก็ บ่มีเราก็ต้อง ด้วยใจรักนะครับผม <laughs> อันนี้เป็นหัวกองนะครับผม คลิปนี้ก็บ่มีอย่างหลายครับมาแนะนำให้หาวัสดุที่เหลือใช้นะครับถึงเป็นเฮาซื้อก็ ให้ซื้อน้อยลงที่สุดครับผมให้ราคามันน้อยๆลง เพื่อเหลือไว้ถ่ายลูกเต้ากินขนมนะครับ <laughs> เฮาเองหมู่นี่แหละครับ เอ็ม ร้อย เอ็ม ร้อยห้าสิบ ก็ว่ากันไปนะครับที่ที่เหลือจากการซื้อของนะครับผม ไปวัสดุที่น้อยที่สุดครับ ราคากสิต่ำก็ร้อยครับผม ลงมาครับร้อยหนึ่งก็มีความหมายอยู่ครับผมสำหรับ ที่ที่เอาไปซื้อของที่มันเล่นนะครับผม คลิปนี้ก็สิจบลงนะครับพามาแวะมาเบิ่งครับมาเบิ่งมาชมได้ครับผม อย่าลืมครับกด ซับสไครบ์ กด ไลค์กดแชร์นะครับเพื่อจะ หาสิ่งดีๆมาแนะนำนะครับหาสิ่งมาแนะนำแล้วก็มา แวะมาเบิ่งแล้วก็ไปเฮ็ดเสริมครับผมเพื่อความ ให้มันสมดุลครับผมบ้านนอกของหน้าเฮา ก็ ค่าใช้จ่ายค่าซื้อค่าซื้อค่าขายก็มันก็หายากครับผมเป็นอุปกรณ์นี่ยังก็ ตัวสิได้มาแต่ละบาทนะครับผม สองสามร้อยก็ต้องไปเบิดมือครับผมจึงค่อยสิได้มา ตัวที่มุมก็โอ้ยแดดร้อนหลายครับผมก็ให้ประหยัดประหยัดนะครับ มาซอยแนะนำให้ประหยัดแล้วก็หาวัสดุที่เหลือใช้นะครับสำหรับผู้ที่เล่นนะครับผู้ที่อยากเล่นนกเล่นหยังครับผม กา เขยราษีกาขอคำว่าสวัสดีครับกับคลิปนี้นะครับจบลงสวัสดีครับผมขอให้อยู่ดีมีแห้งนะครับ ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บนะครับผม อยู่ดีมีแห้งบ่มีโรคบ่มีภัยครับเพิ่นว่าอายุปรมาลาภาครับผมผู้ใดบ่มีโรคก็เป็นลาภอันประเสริฐครับผู้ใดมีโรคก็ต้องไปหาหมอครับผมโอเคครับคลิปนี้ก็ขอคำว่าสวัสดีครับ
พามันสิลาดมาเบิ่งเถอะ